เช้านี้ไปตลาดมาค่ะเพื่อนๆ เห็นถั่วก็อดซื้อไม่ได้ ลูกซื้อมาแล้วเมื่อวาน ได้มะเขือเทศ มะกอก กระชาย ซื้อไว้ พริก ผักชีลาว ชะพลู ปลาทู วันนี้จะแกงไตปลา ตำน้ำพริกไว้ละ โขลกน้ำพริกไว้ละ ฟักทอง <laughs> และนี่ค่ะ ปลีตาลค่ะ ของชอบ ของมัก <laughs> ขาดไก่ค่ะ ต้องใส่ไก่เมืองไปสักตัว ต้องไปซื้อไก่เมืองอีก <laughs> แล้วก็เลยได้จ่ายสมาชิกนาไปกิจศพไปอีก 220 บาท เด็กเขาไม่ค่อยเข้าบ้านเรา ตั้งหลายศพ <laughs> ไม่ยอมเข้ามา หกศพมั้ง 220 นี่มันเท่าไหร่เนี่ย นี่น้ำพริกแกงไตปลา เสร็จแล้วค่ะ โขลกเสร็จแล้วค่ะ ปิดไว้ก่อน ต้องหากินยาก่อน <laughs> โอเคนะคะ สวัสดียามเช้าค่ะ สวัสดีคลิปที่ 2 ค่ะ วันนี้ก็คงร้อนเหมือนเดิม นั่นค่ะ พระอาทิตย์อยู่ข้างบนนั่นแหละค่ะ อู้ <laughs> สวัสดีค่ะ